ราคาลงแบบนี้พ่อค้ากับโรงสีได้กำไรเพียบเลยค่ะ เอาอะไรมาคิดก่อนคะว่าพ่อค้ากับโรงสีกำไรเหลือเยอะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้โรงสีซื้อข้าวไปในราคาเท่าไหร่คะสต็อกติดค้างโรงสีกันเต็มเลยค่ะ แล้วตอนนี้ราคาลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ได้รับผลกระทบเพียงแต่เกษตรกร แต่โรงสีที่ซื้อไปก่อนหน้านี้เขาก็ยังขายออกไม่ได้พอขายออกยังไม่ได้ ผลกระทบตามมาคือถ้าเขาขาดทุนกันเยอะๆ สภาพคล่องโรงสีนั้นๆ ก็เกิดการสั่นคลอนและอาจจะทำให้มีโรงสีซื้อในปริมาณที่น้อยลง มันได้รับผลกระทบกันหมดนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียว พ่อค้ากับโรงสีที่เขาเก็บสต็อกไว้ก็เช่นกัน มันเป็นผลกระทบที่เกิดจากราคาในต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีผู้ขายเนี่ยออกมาขายกันมากขึ้น มันทำให้ตลาดเกิดการแข่งขันมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ไม่ใส่ร้ายป้ายสีกันนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่เอาข้าวมาขายฮาร์ทดูแลราคา เปียกล้มดำป๊าป๊าไม่เคยเกี่ยงป๊าป๊าซื้อดี ราคาแพงทุกตัว อย่าลืม คิดถึงฮาร์ทมั่งนะคะ